ท่านที่เกิดวันที่ 11 นะครับ ท่านเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีในตัวเองมาก เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับใคร ไม่ชอบการคดโกง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานั้น เป็นความซื่อสัตย์ เป็นความซื่อตรง แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เรื่องอารมณ์ เพราะท่านเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรง ในความรุนแรงของอารมณ์นั้น บางครั้งอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ จนทำให้เกิดเรื่องเสียหายขึ้นมาได้ เพราะความเอาแต่ใจของท่านทำให้ท่านจะต้องมีสติระมัดระวังตัวให้มากๆ ท่านเป็นคนความคิดดีมีจินตนาการสูง ใช้สิ่งที่มีค่านี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ